เตรียมตัวให้พร้อมแล้วมาช็อปกันให้สบัดกับงานนี้มีโล๊ะมีลุ้น ที่พรีเมียมเอาท์เล็ทสาขาปากช่อง งานนี้เรายกร้านวาสนามาเสิร์ฟกันให้ถึงที่ ตั้งแต่วันที่ เจ็ด ถึง สิบหก เมษายนนี้ เริ่มตั้งแต่เวลา สิบ โมง เดินกันยาวๆจนถึง สองทุ่มเลยค่ะ แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่บูธวาสนานะคะ วันนี้เราจะพกอะไรมาเสิร์ฟกันบ้าง ตามมาดูเลยค่ะ ตัวแรกเลยนะคะ signature ของทางร้านเรา ไส้กรอกอีสานค่ะ หมูแน่นๆเลยค่ะตัวนี้ ตามกันมาที่ไส้กรอกวุ้นเส้นนะคะ ที่มีความหนึบของวุ้นเส้นมาก และกลิ่นหอมที่ต้องเดินตามหาเลยนะคะ ตัวนี้ไส้อั่วสูตรเตาถ่านค่ะ ตัวนี้หอมที่สุดในงานเลยค่ะ และที่อยากให้มาลองกันให้ได้นะคะ ไส้อั่วสดค่ะ ตัวนี้จัดเต็มเครื่องเทศแบบแน่นๆเลยค่ะ และนอกจากไส้กรอกนะคะ ก็จะมีสินค้าอีกมากมายจากร้านวาสนาค่ะ และขอย้ำอีกนิดนะคะ งานนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ เจ็ด ถึง สิบหก เมษายน เขามีแจกของรางวัลกันด้วยนะ และที่สำคัญนะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจอยากเป็นตัวแทนจำหน่าย สามารถทักหาแอดมินเพื่อขอคำปรึกษาได้เลยค่ะ อย่าลืมแวะมากันเยอะๆนะคะ สำหรับวันนี้น้ำฝนต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ